จะฝึกอบรมให้กับพนักงานรู้เรื่อง PDPA อย่างไรจึงจะได้ผลดีครับ เชื่อว่าทุกท่านทราบกันอยู่แล้วว่า การฝึกอบรมพนักงานอย่างได้ผลเนี่ย ไม่ว่าจะฝึกอบรมในเรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ก็คงจะต้องเน้นให้เห็นภาพจริงนะครับ เพื่อที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมคือพนักงานของเราเนี่ยจะได้นำเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ย ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเห็นภาพครบถ้วนนะฮะอย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องของ PDPA เนี่ย มันก็ต้องยอมรับว่า เป็นการฝึกอบรมเรื่องกฎหมายที่มันจะยากนิดหน่อยนะฮะ แล้วมันก็มีรายละเอียดที่ต้องทำความเข้าใจกันเยอะ การฝึกอบรมมันก็ควรจะต้องเป็นการทำต่อเนื่องนะครับ ค่อยๆ สร้างการเรียนรู้ไป ควรเริ่มตั้งแต่การอบรมตอนปฐมนิเทศพนักงานใหม่ เมื่อรับพนักงานเข้ามาทำงานเลยนะฮะ โดยแนะนำให้บุคลากรของฝ่าย HR หรือนักกฎหมายก็ได้ ที่เราจ้างไว้ประจำองค์กรเป็นนิติกร เป็นเจ้าที่กฎหมายประจำบริษัทก็รับหน้าที่ในการเป็นวิทยากรภายในในการฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมาย PDPA ให้กับ พนักงานใหม่ของเราไปนะครับสำหรับพนักงานเก่าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยค่อยๆจัดคิวให้พนักงานเนี่ยมาเข้ารับการฝึกอบรมนะครับคราวหนึ่งสัก 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็น่าจะโอเค ไม่จำเป็นต้องจ้างวิทยากรเข้ามาอบรมก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีการเจรจาตกลงกับวิทยากรเนี่ยเพื่อให้วิทยากรเขาไป จัดทำเป็นพวกวิดีโอฝึกอบรมหรือเป็นวิดีโอสื่อการเรียนรู้ แยกออกเป็น chapter เป็นบทๆเป็นเรื่องๆไปนะครับ แล้วเราก็เอาตัววิดีโอฝึกอบรมเนี่ย มาใช้สำหรับการ สอนพนักงานของเรา เวลาที่ปฐมนิเทศ หรือจะจัด session ของการฝึกอบรม แต่ก็ต้องคุยกันให้ดีนะฮะ เพราะว่า เราไปซื้อวิดีโอเขาที่เขาใช้สำหรับการเรียนรู้แบบ one on one หรือตัวต่อตัวแบบเนี้ยแล้วเราไปใช้ในองค์กรโดยไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไปละเมิดลิขสิทธิ์หรือผิดกฎหมายกับทางวิทยากรเขามันก็ไม่ดีนะฮะ ก็ ดูรายละเอียดตรงนี้สักหน่อยหนึ่งกันแล้วกัน เวลาที่ท่านจะ ไปซื้อหา สื่อการเรียนรู้พวก PDPA เพื่อเอามาใช้กับคนในองค์กรของเรานะฮะ ในบางองค์กรเนี่ยกำหนดให้การฝึกอบรมในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA นะฮะ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องสอนตามหน้าที่งานกันเลย ต้องเรียกว่าทำ on the job training กันเลยนะฮะ ซึ่งก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าอันที่จริงตอนที่ implement PDPA เนี่ย เราจะมีงานหนึ่งที่เราจะต้องไปปรับขั้นตอนหรือวิธีการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับกฎหมาย PDPA อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องที่ปกติแล้วธรรมดาเลยเนี่ยนะฮะ พนักงานก็จะต้องไปทบทวน ขั้นตอนหรือวิธีปฏิบัติงานตัวเองแหละ แล้วก็ไปปรับให้สอดคล้องกับกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นก็ เอาเนื้อหาเอาสิ่งที่ได้รับการปรับแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับมา on the job training กับพนักงานใหม่ไปซะเลยนะครับ ในบางองค์กรก็เข้มข้นไปเลยนะครับว่าเมื่อมีการอบรม มีการสอนงานที่หน้างานไปแล้วเนี่ยก็จะมีการทดสอบกันก่อนที่จะครบกำหนดทดลองงานพูดง่ายๆคือก่อนที่จะผ่านโปรเนี่ย ก็จะต้องมีการทดสอบความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA กันนิดหน่อยนะครับ บางองค์กรก็กำหนดไว้เลยว่าถ้าไม่ผ่าน ก็อาจจะเกิดเพราะว่าพนักงานไม่ค่อยแยแสใส่ใจก็เลิกทดลอง งานหรือว่าไม่จ้างต่อกันไปนะครับส่วนพนักงานเก่าก็ อาจจะต้องมาเรียกว่ามาฝึกอบรมทบทวนนะเนาะแล้วก็ทำการทดสอบไปก็ไม่ถึงขนาดที่ต้องมาทดลองงานกันใหม่หรอกเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ เรื่องที่จะต้องเอาพนักงานเก่าเนี่ยไปผ่านการทดลองงานใหม่ในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA นะฮะอย่าได้คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นก็ พยายามอบรมให้ความรู้นะฮะแล้วก็ให้ประสบการณ์ที่หน้างานของเขาเนี่ย เกิดขึ้น เป็นตัวตั้งเลย บรรดาวิธีปฏิบัติงาน Work Instruction หรือ QP ใดๆก็แล้วแต่มันก็ควรจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขถูกต้องไหมครับ คราวนี้เพื่อให้ได้ผลนะก็ควรจะต้องมีการบังคับกันซะหน่อยนะฮะ โดยอาจจะมีการแก้ไขระเบียบข้อบังคับการทำงานนะครับหรือออกระเบียบมาเฉพาะแจ้งให้พนักงานได้ทราบว่าคือถ้าเขาไม่แยแสใส่ใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA แล้วพลั้งพลาด คือประมาทเลินเล่อนะฮะหรือว่าจะโดยจงใจก็แล้วแต่นะไปทำความผิดตามกฎหมาย PDPA ในเรื่องใดเนี่ย ก็จะต้อง รับผลไอ้ตรงนั้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ คงจะต้องเน้นนะครับการให้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับให้พนักงานได้ รับรู้มันบ่อยครั้งจนกระทั่งเกิดเป็นความ จำได้แม่นนะครับจนกระทั่งเกิดเป็นความตระหนักกันขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่องค์กรก็คงจะต้องดูเนาะเพราะว่าถ้าพนักงานทำผิดกฎหมาย PDPA มาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ ลำบากพอสมควรเลยแหละสำหรับองค์กรในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะ